ซูเปอร์สปอร์ต 3 สูบกำลังมา Yamaha R9 จ่อเปิดตัวสิ้นเดือนนี้ Yamaha R9 หรือ R9 ได้มีการโผล่ไทยครั้งแรกในงานไทย GP 2025 สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาใน Yamaha Exhibition Hall ซึ่งการโชว์ตัวครั้งแรกเป็น Sneak Preview เพราะรถที่นำมาตั้งโชว์จะเป็นลวดลายของทีม Monster Yamaha หมายเลข 42 อเล็กลิน และหมายเลข 20 ฟาบิโอ กวาตาลาโล แต่ก็ยังไม่มีการเปิดตัวในครั้งนั้น ล่าสุดทาง Yamaha Rider Club Thailand ได้มีการยืนยันออกมาว่า CPT 890 cc Engine ไม่ใช่แค่torque ดุดันที่คุ้นเคย แต่ยังสร้างชื่อด้วยการทำ top speed สูงสุดได้ 278 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาแล้ว ซึ่งตัวเลขนี้ก็ยกมาจากรายการ World Super Sport ที่เพิ่งประเดิมสนามแรกไป และแน่นอนครับว่าการที่มันกำลังจะมาเร็วๆนี้ คาดว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงสิ้นเดือนที่จะถึงนี้ในงานมอเตอร์โชว์ เพื่อนๆ คุณผู้ชมรอรับชมกันได้เลยสำหรับคลิป preview Yamaha R9 เราได้นำเสนอไปแล้วตั้งแต่งาน EICMA 2024 รวมไปถึงในงานไทย GP คุณผู้ชมก็สามารถไปย้อนดูกันได้ทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival